ขอคืนคำสัญญา คืนหนึ่ง นิด เด็กสาวที่เพิ่งย้ายมาในหมู่บ้าน เดินผ่านต้นตะเคียนเพราะท้าทายกันในกลุ่มเพื่อน เธอได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ และเห็นผ้าขาวผูกกิ่งไม้ โบกไหวแม้ไม่มีลม เธอตะโกนลั่นว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาเลยสิ และเธอก็หัวเราะเยาะ ทันใดนั้น อากาศเย็นจัด ดอกไม้จันทน์ร่วงลงเต็มพื้น และเสียงหวีผมแผ่วเบาดังขึ้น ข้างหลังนิดหันกลับไป พบหญิงสาวในชุดไทยหน้าซีด ผมยาวเปียกชื้น และดวงตาเศร้าอย่างไม่มีจุดจบ เธอไม่รักษาสัญญา ผีพูดก่อนที่เงาเชือกจะปรากฏกลางอากาศ ผูกคอนิดตรงกิ่งไม้สูง แต่เป็นภาพที่ไม่มีใครเห็นตอนกลางวัน เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบผ้าขาวตกอยู่ที่โคนต้น พร้อมข้อความเขียนด้วยเลือดว่า อย่าล้อเล่นกับคำสัญญา